ช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับเรามาถึง2พงศาวดารบทที่27แน่วแน่ทำดีต่อไป ในพระธรรมบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกๆทาง เอเมน พี่น้องเราจะอ่านหนังสือของพระเจ้าในเวลานี้ด้วยกันนะครับเป็นการขึ้นมาปกครอง ของโยธามนะครับเป็นกษัตริย์เหนือ ยูดาห์ เป็นบทสั้นๆนะครับ ข้อที่1เมื่อโยธามทรงเป็นกษัตริย์นั้นมีพระชนมายุ 25 พรรษาและพระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม 16 ปี พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่า เยรูชา บุตรหญิงของสาโดก และพระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตามทุกอย่างที่อุสซียาพระราชบิดาของพระองค์ทรงกระทำ เว้นแต่พระองค์ไม่ได้เข้าไปในพระวิหารของพระยาเวห์ แต่ประชาชนยังปฏิบัติในทางเสียหาย พระองค์ทรงสร้างประตูบนพระนิเวศของพระยาเวห์และทรงก่อสร้างมากมายที่กำแพงของเนินเขาโอเฟล ยิ่งกว่านั้นอีกพระองค์ทรงสร้างเมืองในถิ่นเทือกเขาแห่งยูดาห์และสร้างป้อมกับหอคอยตามป่า และพระองค์ทรงสู้รบกับพระราชาของคนอัมโมนและทรงชนะ และในปีนั้นคนอัมโมนได้ถวายเงินหนัก 3,400 กิโลกรัมโอ้3 ตันกว่านะครับแด่พระองค์แล้วข้าวสาลี 1,000 ตัน กับข้าวบาเล 1,000 ตัน คนอัมโมนได้ถวาย เท่ากันในปีที่สองและในปีที่สาม โยธามจึงทรงมีกำลังมากขึ้นเพราะพระองค์ทรงดำเนินอย่างมั่นคงเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ ส่วนพระราชกิจอื่นๆของโยธามและการสงครามทั้งหมดของพระองค์ทั้ง พระจริยวัตรของพระองค์ดูสิล้วนบันทึกไว้ในหนังสือพงศ์กษัตริย์แห่งอิสราเอล และยูดาห์ เมื่อพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นั้นมีพระชนมายุ 25 ปีและพระองค์ทรงครอบครองในเยรูซาเล็ม 16 ปีโยธามทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์และพวกเขาฝังพระศพไว้ในนครดาวิดแล้วอาหัส พระราชโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ 9 ข้อสั้นๆนะพระธรรมบทนี้พี่น้องครับหนังสือ พงศาวดารเป็นหนังสือที่ ถูกบันทึกรวบรวม บรรพบุรุษแห่งความเชื่อแล้วก็ ประวัติศาสตร์ของอิสราเอล เพื่อที่จะให้กับคนอิสราเอลที่ กลับจากการเป็นเชลยที่บาบิโลน นะครับซึ่งจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ ควรจะอยู่ ท้ายๆนะครับแต่ก็มาเรียบเรียงไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของ พงศ์พันธุ์กษัตริย์ของอิสราเอลให้กับ ผู้อ่านได้อ่านต่อเนื่องกันนะในช่วงเวลาที่โยธามขึ้นครองราชย์นะครับเราจำได้ว่า อุสซียา ซึ่งเป็น ราชบิดาของ โยธามเนี่ย ก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า ตลอดเวลาที่ เป็นกษัตริย์ก็ทำในสิ่งที่ดีแต่เมื่อประสบความสำเร็จนะทำอะไรก็บรรลุเป้าหมายทำอะไรก็มีชัยชนะไปสู้รบที่ไหนก็ชนะ พระเจ้าอยู่ด้วยแล้วก็พระเจ้าทรงนำแต่ความสำเร็จทำให้เขาหยิ่งผยองแล้วก็ลืมพระเจ้าไป แล้วก็ทำให้ เขาทำในหน้าที่ที่ ทำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นหน้าที่ของตัวเอง พระเจ้าก็ พิพากษาลงโทษ เป็นโรคเรื้อนทีนี้ก็ไม่สามารถที่จะ อยู่กับผู้คนในเมืองปกติได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าหรือเข้าในพระวิหารของพระเจ้าได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยของพระราชบิดาของโยธาม และใน สมัยของโยธามโยธามทำในสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมด ยกเว้นการเข้าไปในพระวิหารการถวายบูชาซึ่งเป็นหน้าที่ของปุโรหิตนะโยธามไม่ทำนะ ฉะนั้นแสดงว่าโยธามก็ทำในสิ่งที่ เป็นแบบอย่างจากอุสซียาซึ่งเป็นพ่อของตัวเองหรือพระราชบิดาของพระองค์นะครับทำอย่างถูกต้อง พี่น้องครับเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะเมื่อเรา มีแบบอย่างที่ดีกับแบบอย่างที่ไม่ดีเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดี และไม่เลือกสิ่งที่ไม่ดีหนังสือไบเบิลเป็นหนังสือที่ เมื่อเราอ่านแล้ว เราสังเกตดูนะว่ามีแบบอย่างชีวิตในหนังสือนี้ในเรื่องใดบ้าง เมื่อเราอ่านเราก็จะพบว่าหนังสือเล่มนี้มีแบบอย่างการใช้ชีวิตของผู้คนเนี่ยทั้งแบบอย่างที่ดีและแบบอย่างที่ไม่ถูกต้อง เมื่อเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นำเราแล้วก็ควบคุมชีวิตของเรา เราจะเลือกทำตามแบบอย่างที่ ดีที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เอเมนไหมครับ และในผู้คนที่เราใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมคนรอบข้างใน โซเชียลในทั่วๆไปเราก็เห็นคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็แบบอย่างที่ไม่ดีด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นการเลือกการตัดสินใจของเราที่จะเลือกทำตามแบบอย่างที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญมากในชีวิตของเราถ้าเราเลือกในสิ่งที่ถูกต้องชีวิตของเราก็จะสูงขึ้นทางเดียว ชีวิตของเราก็จะบรรลุเป้าหมายจะประสบความสำเร็จชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ ผ่านทุกสถานการณ์เป็นชีวิตที่ unlimited แล้วก็เป็นชีวิตที่ไม่มีสิ่งใดขัดขวางได้ เห็นไหมครับ เราจะสูงขึ้นเราจะไปต่อแต่โดยธรรมชาติบาปของมนุษย์แล้วพี่น้องครับ โดยธรรมชาติบาปของมนุษย์มักจะเลียนแบบอย่างที่ไม่ถูกต้อง มีแบบอย่างที่ดีเยอะมากนะครับแต่ มนุษย์มักจะไปเลียนแบบสิ่งที่ไม่ดี ถามว่ามีโรงเรียนไหนสอนการโกหก ไม่มี พ่อแม่สอนการโกหกไหมไม่มีแต่ธรรมชาติบาปที่ มนุษย์เกิดมาในธรรมชาตินั้น มนุษย์ไป เลียนแบบการโกหก โดยอัตโนมัติ การโกหกมาจากมาร มารเป็นพ่อของการโกหกหรือการมุสา ฉะนั้นการโกหกก็เป็นเชื้อที่มาจากวิญญาณชั่วสิ่งชั่วอะไรทั้งหลาย ฉะนั้นมนุษย์ก็ทำตามอย่างอัตโนมัติแล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ถูกต้อง นะสิ่งที่ ศาสนาหรือหลักความเชื่อของมนุษย์ พยายามสอนพยายามที่จะบอก นะทุกศาสนาหรือทุกความเชื่อต้องการให้คนเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดี แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่า ธรรมชาติบาปไม่สามารถที่จะช่วยไม่สามารถที่จะ ทำให้มนุษย์เนี่ยทำตามหลักข้อเชื่อหรือบัญญัติของศาสนาได้ มนุษย์ต้องการทำดีต้องการทำในสิ่งถูกต้องแต่ว่าทำไม่ได้ แต่เราเห็นแบบอย่างของโยธามเนี่ยเขามีสิทธิ์เลือก พ่อของเขาเห็นเพราะเขาเห็นพ่อของเขามีแบบอย่างทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแต่เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดี ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราและให้เราเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะเลือกทำตามแบบอย่างที่ดีในสังคมคนรอบข้างแล้วก็ในหนังสือไบเบิลของพระเจ้าที่เราเห็นแบบอย่าง ที่ดีจำนวนมากมายเห็นไหมครับนะ เมื่อ โยธามขึ้นครองราชย์เขาก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาสร้าง ประตูสร้าง สิ่งก่อสร้าง หรือถาวรวัตถุเนี่ยนะ หลายอย่างเลยนะสร้างหอสร้าง กำแพง นะสร้าง สิ่งก่อสร้างทั้งหลาย หลายสิ่งหลายอย่าง นั่นคือสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของ แล้วก็ เขามี ความสำเร็จในเรื่องของการสู้รบด้วย ฉะนั้นโยธามก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามแต่พระธรรมของพระเจ้าข้อหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นก็คือว่า ข้อที่3เนี่ย วรรคท้ายบอกว่าแต่ประชาชนยังปฏิบัติในทางเสียหายในทางเสื่อมเสีย เขาเป็นกษัตริย์ที่ดีไหมดีเป็นกษัตริย์ที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นกษัตริย์ที่แน่วแน่ในการ ทำสิ่งดีนะแต่ประชาชนพลเมืองในประเทศ ยูดาห์หรืออิสราเอลในเวลานั้น ไม่ได้ทำตามเลย ไม่ได้ เอาแบบอย่างไม่ได้เชื่อฟัง พวกเขายังทำในสิ่งที่เสื่อมเสีย ทำตามใจตัวเองหันหลังให้กับพระเจ้าแล้วก็ไม่เชื่อฟังบัญญัติของพระเจ้า พี่น้องครับเมื่อเราทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดีงามแต่ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวทำตาม เรารู้สึกอย่างไรบ้าง เรามีความรู้สึกอย่างไรแต่สำหรับโยธามแล้วเขาแน่วแน่นะครับในการที่จะทำดีต่อไปถึงแม้ใครจะไม่ทำตามประชาชนคนในอิสราเอลจะไม่ตอบสนองจะไม่เชื่อฟังทำตามก็ตาม โยธามก็ยังทำในสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเป็นที่ แน่วแน่ในการที่จะทำในสิ่งถูกต้องต่อไป เอเมนนะครับพี่น้องหลายครั้งเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรามาหลงทางหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นมีคนตามเรามาเลยนะเราที่เราทำเนี่ยเราคิดว่าดีเนี่ยมันดีจริงไหมนะเราจะสงสัยแต่ถ้า สิ่งที่เราทำเป็นพระประสงค์ของพระเยซูคริสต์เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าให้เราทำตามถึงแม้เราไม่มีใครตาม ก็ตามเราจะมุ่งมั่นแล้วก็ทำตามต่อไปหลายครั้งผู้รับใช้พระเจ้าศิษยาภิบาลผู้ประกาศเรื่องราวของพระองค์ เหมือนเอลียาอย่างเงี้ยนะเหมือนเปาโลอย่างเงี้ยนะครับ มุ่งมั่นประกาศเรื่องราวของพระเยซูเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าให้คนหันกลับมา ติดตามพระเจ้า แต่ผู้คนปฏิเสธผู้คนต่อต้านผู้คนไม่เห็นสนใจเลยนะคนเหล่านี้ก็รู้สึกเบิร์นเอารู้สึกว่าเอ๊ะ สิ่งที่ทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม ถ้าหากว่า เป็นไปได้ ขอพระเจ้าเอาชีวิตกลับไปเลย นะเอลียารู้สึกว่าท้อมากเมื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่คนอิสราเอลกลับ มุ่งทำลาย ต้องหนีต้องเดินทาง แล้วก็พระเจ้าก็มีพระเมตตาให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในหลายครั้งชีวิตของเรา เราอาจจะ ทำให้ผู้รับใช้พระเจ้าหรือผู้ทำงานของพระองค์โดดเดี่ยวหรือลำพัง เป็นได้เมื่อเราทำตามอำเภอใจหรือเราไม่ได้ตอบสนองต่อคำเทศนาคำสอนของผู้รับใช้พระเจ้าที่มุ่งมั่นที่จะ ทำตามพระประสงค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ เราไม่ได้ เป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างเราไม่ได้ รู้สึกเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์รู้สึกเมื่อเห็นคนหนึ่งคนใดกำลังไปสู่ความพินาศเราเฉยๆ เราทำงานกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนแล้วก็คนเหล่านี้มี อนาคตที่วันหนึ่งต้องถูกพิพากษานี่คือเป็นความจริง แต่เรายังเฉยๆเรายังไม่ได้รู้สึกเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์รู้สึกก็คือ พระองค์ทรงรักแล้วก็เป็นห่วงคน จำนวนมาก เรายังไม่รู้สึกแบบนั้นก็ทำให้ผู้รับใช้พระเจ้าหรือผู้ประกาศ ข่าวประเสริฐของพระเจ้า และมีความคิด ว่าเอ๊ะสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม หลายครั้งเราทำให้ผู้รับใช้พระเจ้า ทำตามความต้องการของสมาชิกของผู้เชื่อ คือเทศนาสอนไป อยากจะฟังเรื่องอะไรก็จะสอนนะอยากจะรู้เรื่องอะไรก็จะนำสอนแต่ว่าไม่ได้ทำตามนะฟังแล้วก็ลืมฟังแล้วก็ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้ดีขึ้นนะหลายครั้งผู้รับใช้พระเจ้าก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันกำลังโดดเดี่ยวหรือเปล่าฉันกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องไหมพี่น้องครับแต่พระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ทำให้เรา นะผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็ผู้ทำงานของพระองค์ แน่วแน่ที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าต่อไป ทำตามในสิ่งที่เป็นคำสั่งใหญ่หรือพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ต่อไปโดยที่จะไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่หยุดที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราได้เห็นว่า โยธาม เมื่อทำตามที่พระเจ้า ประสงค์ทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ประชากรของอิสราเอลหรือยูดาห์ในเวลานั้นเนี่ย ก็ เสื่อมเสียแล้วก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ตามแต่โยธาม ไป ไม่ว่าไปที่ไหนทำอะไรเขาก็จะบรรลุเป้าหมาย นะใน พระธรรมของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้านะและพระองค์ทรงสู้รบกับพระราชาอัมโมนและทรงชนะ พระเจ้าทรงนำให้โยธามเนี่ยมีชัยชนะเหนือศัตรู จนทำให้ศัตรูต้องยอมจำนนแล้วก็ส่งบรรณาการ ด้วยทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากมาย นะ โยธามมีกำลังมากขึ้น เพราะพระองค์ทรงดำเนินอย่างมั่นคงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ ถึงแม้ว่าคนไม่เห็นด้วยหรือคนไม่ตามแต่โยธามรู้ว่านี่แหละคือแผนการและพระประสงค์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเขาดำเนินไปอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวพี่น้องครับถึงแม้จะไม่มีใครตามเราเราจะยังมั่นคงในการที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าต่อไปเอเมนไหมครับ เราจะยังมั่นคงในความเชื่อต่อไปในเวลานี้เราอาจจะเป็นคนหนึ่งในครอบครัวหรือในชุมชนในที่ทำงาน ที่ เชื่อแล้วก็วางใจในพระเจ้า เรามุ่งมั่นที่จะติดตามพระเยซูแล้วก็ทำตามที่พระเจ้าประสงค์ แต่คนรอบข้างคนที่ทำงานหรือคนในครอบครัวของเรา ยังเฉยๆแล้วก็ยัง ไม่ได้ตอบสนองต่อข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์พี่น้องขอให้เราได้มั่นคงต่อไปเอเมนไหมครับให้มั่นคงในความเชื่อของเราต่อไปให้มั่นคงในการติดตามพระเยซูต่อไปให้มั่นคงในการ รับใช้พระเยซูประกาศเรื่องราวของพระเยซูต่อไปเอเมน ขอพระเจ้านำเรานะครับ ใน พระธรรมของพระเจ้า ทำให้เราเห็นว่าช่วงเวลาพระคำของพระเจ้าสั้นๆนะที่เราได้อ่านชีวิตของโยธามทำให้เราได้เห็นว่าโยธามใช้ช่วงเวลาที่พระเจ้าให้เขาขึ้นเป็นกษัตริย์นั้นทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ขึ้นครองราชย์อยู่ไม่กี่ปีนะเพียงแค่16 ปีแต่เขาก็ทำในสิ่งที่ดีงามพี่น้องถึงแม้ว่าชีวิตของเรา จะรับใช้พระเจ้าใน ระยะเวลากี่ปีเวลาเท่าไหร่ไม่ว่าจะสั้นจะยาวจะนาน ยังไงก็แล้วแต่ขอให้เราใช้ช่วงเวลานั้นอย่างดีที่สุด อย่างคุ้มค่าที่สุด เวลาที่พระเจ้าให้เราทำให้เรารับใช้เราจะไม่ให้มันสูญเสียแม้แต่นิดเดียว เอเมนนะครับใช้เวลาให้คุ้มใช้เวลาให้ เกิดประโยชน์เพื่องานของพระเจ้าเพื่อคนรอบข้างเพื่อคริสตจักรของพระเจ้าให้มากที่สุดเอเมน มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับความมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ถูกต้องในชีวิตของคุณเป็นอย่างไร เมื่อเราอ่านชีวิตของโยธามแล้วเราก็เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่ในการทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ไม่ว่าใครจะตามหรือไม่ตามก็ตาม แล้วมาดูชีวิตของเราเองพี่น้องครับที่ผ่านมาเรามุ่งมั่นแน่วแน่ในการทำสิ่งที่ถูกต้อง อย่างไรบ้าง นะผมเชื่อว่าพี่น้องก็ตั้งใจที่จะทำดีตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องตั้งใจที่จะทำตามที่พระเยซูคริสต์ทรงประสงค์เอเมนนะครับ แล้วถ้าเราให้ตัวเลขให้ ลำดับหรือให้เปอร์เซ็นต์ให้คะแนนกับตัวเองเนี่ยเราให้สักเท่าไหร่แล้วคนรอบข้างคนอื่นเขาจะให้ คะแนนกับเราสักเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ในความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดีงาม ขอพระเจ้านำเรานะที่เราจะได้ คะแนนหรือได้ตัวเลขที่ดีๆนะแต่ไม่ว่าจะได้ระดับ เท่าไหร่นะครับความมุ่งมั่นตั้งใจที่ผ่านมาเราจะรู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่ายบางครั้งเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคเจอกับสถานการณ์ต่างๆทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ เกินกำลังของเราเราไม่สามารถที่จะผ่านได้เราอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะทำต่อไปแล้ว นะครับ นะ ไม่ อยากจะทำในสิ่งที่ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าคนอื่นเขา ใช้ชีวิต แบบเรื่อยๆเปื่อยๆเราก็อยากจะทำแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกแบบนั้นพี่น้องครับแต่ในเวลานี้เรามาคิดแล้วก็มาประเมินดูแล้วก็เอาพระธรรมของพระเจ้ามาเป็นบรรทัดฐาน เอาชีวิตของโยธามเป็นแบบอย่าง โยธามไม่ได้ ท้อแท้ท้อถอยในการจะทำสิ่งดี เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ขอให้เรา ลุกขึ้นแล้วก็ทำต่อไปนะครับข้อที่2นะครับจะแน่วแน่ทำตามพระมหาบัญชา ของพระเยซูคริสต์แม้ไม่มีใครทำตาม ก็ตามได้อย่างไร เราต้องการที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เพื่อชีวิตตลอดชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ พระเจ้าโปรดปรานและพระเจ้าอวยพร พระเจ้าพอพระทัย เราต้องการชีวิตที่บรรลุเป้าหมายที่พระเจ้าประสงค์เราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ล้มเหลว ในสิ่งที่พระเจ้าใช้เราในสิ่งที่พระเจ้าตั้งให้เราทำถูกไหมครับแล้วเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างสัตย์ซื่อเชื่อฟังอย่างมั่นคงแม้จะไม่มีใครทำตามก็ตามได้อย่างไร โดยกำลังของความเป็นมนุษย์ก็จำกัดแต่เราเชื่อว่า โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยกำลังที่มาจากพระเยซูคริสต์เราสามารถที่จะเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้เราสามารถที่จะก้าวต่อไปได้แล้วก็ไปถึงบรรลุความสำเร็จได้ฉะนั้นมีทางเดียวที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ที่จะอยู่อย่างมั่นคงแน่วแน่ในการทำดีต่อไปได้โดยการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์ พึ่งพระธรรมของพระองค์ทำตามแล้วก็เชื่อฟังอย่าง สุดจิตสุดใจนี่แหละคือวิธีแล้วก็ทางที่พระองค์จะ นำเราให้บรรลุเป้าหมายในการทำตาม นะพระประสงค์ของพระเจ้าหรือทำดีแม้จะไม่มีใครทำตามก็ตามเอเมนไหมครับนะ จะหนุนใจคนรอบข้างให้พึ่งพระคริสต์ในการ ประกาศแล้วก็สร้างสาวกได้อย่างไร เราต้องการเห็นคนเข้ามาพบกับพระเยซูเชื่อแล้วก็เป็นสาวกที่เชื่อฟังพระเยซูเราต้องการเห็นพี่น้องผู้เชื่อคริสเตียนทุกคนเป็นสาวกที่เชื่อฟังพระเยซู เรา ไม่สามารถที่จะบังคับกะเกณฑ์หรือไปควบคุมใครได้ให้ทำตามนะสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้คือ เรา พึ่งพระเยซูคริสต์พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำดีต่อไปมุ่งมั่นแล้วก็ทำต่อไปและชีวิตของเราที่เคลื่อนไปชีวิตของเราที่ก้าวไป อย่างต่อเนื่องสูงขึ้นทางเดียวก็จะทำให้คนรอบข้างคนอื่นได้เห็นว่าอ๋อชีวิตที่เขาทำดีมุ่งมั่นถึงแม้ว่าจะ คนรอบข้างหรือคนอื่นจะไม่ทำตามหรือเป็นเหมือน คนที่ แปลกกว่าเพื่อนอยู่คนเดียวแต่ชีวิตของเขาก็ดีขึ้นชีวิตของเขาก็ สูงขึ้นทางเดียว ถึงแม้ว่า คนรอบข้างคนในที่ทำงานคนที่อยู่ในสายสัมพันธ์ของเราเพื่อนของเราคนในชุมชนของเราในครอบครัวของเราเครือญาติของเรา อาจจะไม่มาเชื่อในพระเยซูในเวลานี้แต่ชีวิตที่มั่นคงแน่วแน่ในการที่จะติดตามพระเยซูคริสต์ให้คนรอบข้างได้เห็นว่า ชีวิตของเราที่เชื่อฟังอย่างสัตย์ซื่อแล้วก็มั่นคงในความเชื่อ ชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียวชีวิตของเรามีด้วยเต็มไปด้วยสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีพี่น้องครับวันหนึ่งคนรอบข้าง เปิดใจ เมื่อเขา เปิดใจเราก็มีโอกาสที่จะแบ่งปันคำพยานชีวิตข่าวประเสริฐของพระเยซูและเมื่อเขายอมรับ เขาก็จะได้รับ การเสริมกำลังจากพระเยซูคริสต์แล้วก็ พระเยซูคริสต์จะนำพาให้ ทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ได้ อย่างแน่วแน่มั่นคง เอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้นะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดสำหรับแบบอย่างของโยธาม ในการแน่วแน่ในการทำสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าประชาชนคนในประเทศจะไม่ ทำตาม ยังอยู่ในความเสื่อมเสียเสียหายก็ตามพระองค์เจ้าค่ะ ขอให้แบบอย่างนี้ที่จะเป็นจริงท่ามกลางชีวิตของพวกเรา เราขอพึ่งพระยามสุดพึ่งกำลังจากพระองค์ในการที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องในการเลือกที่จะทำตามแบบอย่างที่ดีแล้วก็ในการที่จะทำในสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหาบัญชาของพระเยซูขอพระเยซูช่วยเราแล้วก็นำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้ กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยกันแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป